รู้หรือไม่การดูแลเครื่องดนตรีช่วยประหยัดเงินมหาศาล ในการดูแลเครื่อง Woodwind เราใช้น้ำยาทั้งหมด สี่ ตัว หนึ่ง Key Oil สอง Blow Oil สาม Caulk Grease สี่ Slide Grease หนึ่ง Key Oil ช่วยลดการสึกหรอของเครื่องดนตรีทำให้เครื่องดนตรีกดง่าย ควรหยอด หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อ หนึ่ง เดือน วิธีการใช้หยอดตามร่องของปุ่มกด แล้วกดปุ่มนั้นซ้ำๆเพื่อให้น้ำยาไหลได้ทั่วถึง แค่นี้ก็สามารถช่วยลดการสึกหรอของปุ่มกดได้แล้วสอง Blow Oil เป็นน้ำมันรักษาเนื้อไม้ เพิ่มความชุ่มชื้นให้เนื้อไม้ทำให้เนื้อไม้ไม่แตกกร้าน เหมาะกับเครื่องดนตรีที่ออกแดดบ่อยๆ โดยเฉพาะคลาริเนต วิธีการใช้คือเราหยอด Blow Oil ลงในผ้า swab แล้วก็ swab เครื่อง แค่นี้ก็ทำให้เครื่องเราไม่แตก สาม Caulk Grease Caulk Grease เป็นขี้ผึ้งที่ใช้สำหรับทาข้อต่อเครื่อง เพื่อทำให้เครื่องต่อง่าย และลดความเสี่ยงที่จะเกิดกับเครื่องระหว่างประกอบวิธีการใช้เอามือลูบที่ตัว caulk grease แล้วก็ทาที่ข้อต่อ แค่นี้เราก็ประกอบเครื่องง่าย แล้วก็ทำให้เครื่องไม่เสียหายระหว่างประกอบ สี่ Slide Grease มีสรรพคุณคล้ายกับ caulk grease แต่ Slide Grease ใช้กับเครื่องจุดที่เป็นข้อต่อที่เป็นโลหะ เช่นฟลุตและแซกโซโฟน แค่มีน้ำยาสี่ตัวนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องดนตรีที่เรารัก และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาครั้งถัดไป ถ้าไม่อยากพลาดความรู้และเทคนิคดีๆ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย